ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องนายธนาวิพุทธ Amazing Thailand ครับผม วันนี้ก็จะพามาดูภารกิจอีกหนึ่งวันนะครับ ว่าแรงงานไทยภาคการเกษตรในสวนดอกไม้นี้ สวนไม้ประดับนี้นะครับทำอะไรนะครับ วันนี้เป็นเช้า เป็นเช้าที่มืดมัวนะครับ ผมยังไม่มีแสงตะวันออกมาเลยนะครับ มาเลยครับว่าเราทำอะไรกันนะครับฟิงโอเคครับ วันนี้นะครับผมนายจ้างก็บอกว่านะครับ ให้ผมตัดนะครับ ใบอะไรก็ไม่รู้นะครับ เหมือนแก้วมังกรบ้านเรานะครับ มาใส่กระถางนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นกระถางเบอร์ เบอร์สิบสองนะครับผม ประมาณสิบกระถางนะครับเขาบอกให้ทำสิบกระถาง แล้วนี่อีกหนึ่งงานนะครับ คือใส่จนกว่าจะหมดนะครับนี่ครับหนึ่งกระถางก็ใส่ประมาณหกต้นหรือเจ็ดต้นนะครับผม นี่หนึ่งงาน แล้วก็นี่อีกหนึ่งงานนะครับ นี่ครับ เราจะตัดยอดนะครับ ตัดยอดที่ที่โตเต็มที่นะครับ มาชำใส่กระถางใหญ่นะครับ เบอร์ยี่สิบห้านะครับผม ยี่สิบกระถางนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางตัวนี้ครับ ใส่เป็นกระถางเบอร์สิบสองนะครับผมเลยกระถางเบอร์สิบสองนี้ก็จะใส่กระถางเบอร์เก้านี่สองกระถางนะครับผม นี่ครับ งานวันนี้เนาะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งงานนะครับผม นั่นก็คือนี่ครับ ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับขาวๆครับ เพี้ยแป้งครับผม เราก็จะมียาฉีดเพี้ยแป้งนะครับ ยาฆ่านะครับแต่นี่เป็นงานสุดท้ายครับ แต่ตอนนี้ก็คือจะพามาเก็บกระถางตัวที่เน่าแล้วก็ตายนะครับ นี่ครับ ที่ผมเก็บออกมานะครับผม ครับ ตัวไหนนะครับที่มันไม่ดีนะครับ เราก็เอาออกนะครับนี่ครับ ตัวนี้ไม่ดีนะครับ เราไม่ไม่โตแล้วนะครับเราก็เอาไปชำกับอีกหนึ่งกระถางนะครับชำไว้นะครับชำไว้นะครับ นี่ครับแล้วก็เด็ดออกนะครับ เด็ดยอดออกนะครับ ไปแจมแจมไว้ครับ นี่เราก็เอาออกนะครับ เพราะว่าเราจะเอาไปเก็บกระถางไปทำงานตัวนั้นนะครับยี่สิบกระถางนะครับ ซึ่งกระถางเบอร์นี้เท่าแก่ว่า สั่งมาแล้วเขายังไม่มาส่งนะครับนะครับ สั่งของมาแล้วแต่เขายังไม่มาส่งนะครับ เราก็ต้องเอากระถางพวกที่ตายหรือไม่สวยนะออกนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็หน้าร้อนนะครับ ร้อนๆหนาวๆนะครับ แล้วก็มีฝนตกแต่ก็ร้อนนะครับ เมื่อวานนี้ก็ร้อนมากนะครับ แต่มาวันนี้ก็ไม่ไม่มีแดดเลยนะครับ นี่ก็ประมาณเจ็ดโมงแล้ว ตะวันยังไม่ขึ้นเลยนะครับ ครับ เราก็เก็บออกนะครับ แบบนี้ไม่เอาครับ เพราะไม่โตแล้ว แล้วก็เอาไปใส่อีกกระถางหนึ่งนะครับ การทำงานในสวนดอกไม้นะครับ ก็แบบนี้นะครับ ทำเรื่อยๆครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่เข้ามาใหม่ เข้ามาดูใหม่ๆเขาก็ โปรดดูทุกคลิปด้วยนะครับ ที่ผมลงไปนะครับ อาจจะมีประโยชน์สำหรับ บางคนบางท่านนะครับผม ยังไงซะก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ นี่ครับแบบนี้เน่าครับไม่เอาครับ ทิ้งครับ ครับ อันนี้เอาไว้ก็ไม่โตแล้วเพราะว่าต้นต้นแม่นี่เน่าแล้วนะครับ เขาแทงรากมาแล้วนะครับ เราก็ต้องแบ่งมาใส่อีกหนึ่งกระถางนะครับ แล้วก็เอากระถางนี้ไปทิ้งนะครับ <coughs> เอาไว้ก็ไม่โตนะครับ เพราะว่าต้นแม่เน่าไปแล้วนะครับ ลูกๆเขาก็จะแตกรากออกมานะครับ ลูกเขาก็จะแตกรากมา มันก็จะไม่โตนะครับ เราจำเป็นต้อง ย้ายกระถางนะครับ <coughs> ครับ ก็จะได้ ประมาณยี่สิบกว่ากระถางแล้วครับ ผมก็จะ ทำการไปตัดยอดมานะครับ ตัดยอด นี่ครับ ไปตัดยอดแล้วก็ เอามาชำนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ งานวันนี้นะครับ งานแรกครับ ก็ได้กระถางมาเกือบ สามสิบกระถางนะครับ ที่ทั้งเน่าทั้งตายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนายธนาวิพุทธ Amazing Thailand นะครับ แรงงานไทยภาคการเกษตรในอิสราเอลครับผม มีเรื่องใดสงสัยหรือมีปัญหาใดก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ตอบได้ก็ตอบครับ ตอบไม่ได้ก็จะหาคำตอบมาให้นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ